การจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรามีความภูมิใจนะครับในการที่ได้เป็นผู้ดำเนินการในแหล่งน้ำมันดิบโครงการ
เรื่องการจัดการภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ในกรณีอุบัติภัยหมู่
ช่วยเหลือและบรรเทาภัยในการระงับเหตุอย่างนี้มี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือว่าเมื่ออาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ที่เขาประสบภัยหรือหนึ่งเดียวกัน อันนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้การทีมงานขององค์กรเอกชนมูลนิธิกู้ภัยที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยท่านแต่ว่าในเรื่องของการที่จะต้องป้องกันและก็ของการทำงานของเครื่องจักรเครื่องมือ รวมไปกระทั่งถึงในเรื่องจะส่งผลกระทบความรุนแรงต่อพื้นที่มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นการทบทวนแบบฝึกหัดของภัยต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะทำการจัดการภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ในกรณีอุบัติภัยหมู่ในพื้นที่ปฏิบัติของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน และเป็นประโยชน์ยิ่งสวัสดีครับ
กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูงครับลำดับถัดไปขอเชิญคุณคมสัน เลิศวิริยประภามอบของที่ระลึก
ค่ะมองกล้องนะคะ ค่ะโอเคค่ะขอ ท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ